คืบหน้าข่าวกับผมโย คณากร คงประทีปวันนี้วันอังคารที่ 20 เมษายนนะครับมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบสำหรับใครที่กำลังรออยู่สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 แล้วก็เราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่ 3 นะครับล่าสุดนะฮะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณสุพัฒนพงศ์นะครับก็เปิดเผยออกมานะครับว่า 2 โครงการนี้แพ็กเกจในการสนับสนุนการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะก็คาดว่าน่าจะออกมาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมแล้วก็จะเริ่มใช้ในเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับการเข้าร่วมโครงการน่าจะมีปุ่มกดยืนยันเพื่อรับสิทธิ์นั่นเองนะครับยังไงในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเพิ่มเติมแต่ล่าสุดได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้แล้วอันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
คืบหน้าข่าวกับผมโย คณากร คงประทีปวันนี้วันอังคารที่ 20 เมษายนนะครับตอนนี้ 18:38 น.นะครับสรุปให้สั้นๆเลยบางคนฟังคลิปยาวแล้วไม่เข้าใจนะครับ 1. ไม่ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ 2. นะครับใครที่เคยได้แล้วจะไม่ได้ 3. นะฮะการเบิกงบประมาณในครั้งนี้เบิกงบมาเพื่อจ่ายเงิน 7,000 บาทให้กับคนที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วได้รับสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่ได้เงินแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างนะฮะ2,400,000 คนไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างบัตรสวัสดิการบัตรคนจนเคยได้แล้วไม่ได้แล้วนะครับสั้นๆเท่านี้เดี๋ยวรอเพิ่มเติมนะว่า2,400,000 คนหรือคนที่จะได้ 7,000 บาทเนี่ยที่ลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยเป็นกลุ่มไหน ตามนี้นะครับ ได้แล้วไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวมันซ้ำซ้อนนะครับ
คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากร คงประทีปวันนี้วันอังคารที่ 20 เมษายนนะครับสรุปให้อัปเดตตอน 18 นาฬิกานะครับหลังจากที่ครม.ได้มีการอนุมัติจ่ายเงิน 7,000 บาทเพิ่มให้อีก 2,400,000 คนนะครับล่าสุดกระทรวงการคลังออกมาแจ้งนะครับว่าไม่ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่เป็นการเบิกงบเบิกเงินเพื่อที่จะจ่ายให้กับคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วแล้วก็ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดิมทีเนี่ยรัฐบาลวางเป้าเอาไว้ว่าจะมีคนเนี่ยมาลงทะเบียนในโครงการเราชนะอยู่ที่ 31.1 ล้านคนนะครับแต่พอเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับดันมีคนลงทะเบียนเพิ่มมานะฮะมากกว่า 31.1 ล้านคนก็คือน่าจะอยู่ที่ 33.5 ล้านคนหรือเพิ่มมาอีก 2,400,000 คนจึงได้ชงเรื่องเข้าไปเพื่อขอ เบิกงบเอามาให้เพิ่มกับคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีการขยายระยะเวลาในการใช้จ่ายไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนฉะนั้นไม่มีการลงทะเบียนนะครับ